ครับมาต่อกันที่บทที่ 7 นะครับ บทที่ 7 ก็คือการ สร้าง เสาและคานนะครับ สร้างเสาและคาน บทที่แล้วเราสร้าง ฐานราก footing แล้วนะครับ โอเคไปดูกันครับวิธีการทำงานนะครับ ให้ดูตัวอย่างครับ คานก็ ผมเราเปิดระดับตัว ฐานรากนะครับ แล้วก็ดู 3D เราอยากจะดูอะไรแล้วก็ ที่ตัวนั้นมันนะครับฐานราก โอเค ตัวดินเดิมนี้มันจะเห็นคานนะครับแต่ถ้าไม่เห็นก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราดู 3D ก็ได้ คานก็จะประกอบด้วยตัว นี่ครับที่ผมเมาส์ผมชี้อยู่นะครับ แล้วก็เสาก็ ขึ้นจากบนขึ้นไปนะครับ หรือเราจะวาดยาวไปก็ได้แต่ผมจะแบ่งนะครับแบ่งให้มัน จะได้รู้วิธีการสร้าง โอเคไปดูวิธีการทำ เราต้องเข้าใจหลักการระดับก่อนนะครับเราจะสร้างอยู่ที่ระดับ ทีนี้เมื่อกี้เราสร้างที่ระดับฐานรากนะครับ เปลี่ยนใหม่ เราจะสร้างที่ระดับ ดินเดิมครับ โอเคไปดูครับ เสาเราดีไซน์ที่20 คูณ 20แล้วกันครับผมจำได้นะ ก็ที่ตัวนี้ครับ มาที่ structure กดคอลัมน์ครับ ให้เราเลือกประเภทของเสาก่อน ด้านซ้ายมือ200มีอยู่แล้วนะ แต่เราผมอยากบอกทุกครั้งนะครับว่าอย่าง edit type ครับแล้วก็ duplicate เสาก็เป็น C1 แล้วกันครับ200 คูณ 200 นะครับ กดโอเค ก็แล้วมันถูกอยู่แล้วครับก็ B 200 H 200 กดโอเคนะครับ แล้วมันก็จะให้ตั้งเสาครับ แล้วก็จิ้มครับ จิ้มไปต้นหนึ่งก่อนครับ Escape ออก แล้วก็ไปดูที่ 3D ครับ มาแล้วนะครับ แต่ผมจะดึงยาวเลยนะครับเอาไว้ที่ ระดับเศษเล็กนะครับ สวัสดีครับ ด้านหน้าดูด้านหน้านี่ก็ได้ ตอนนี้ ผมจะให้มันยาวไปเลยขึ้นไปเลยนะครับ ถึงระดับตรงนี้ครับวิธีการปรับนะครับเราคลิกมาทำงานที่วิวด้านหน้าก็ได้นะครับคลิกที่ตัวมัน สังเกตมุมซ้ายละด้านซ้ายนะครับ base level คือฐานราก top level ตรงนี้มันเป็นที่ดินเดิมนะครับมันก็เลยหยุดแค่ตรงนี้ไง ผมจะปรับให้มันขึ้นไปที่ระดับหลังอาเซเลยครับ เห็นไหมครับมันก็จะขึ้นไปเองครับ โอเคเราไปดูที่ 3D ครับ ได้แล้วนะครับทีนี้ แบบมันจะ เสาด้านหน้ามันจะ เห็นไหมครับมันจะมีระดับของมัน สามต้นแรกเนี่ยมันจะเตี้ย ส่วนต้นที่เหลือก็จะสูง เท่าระดับอาเซใหญ่เพราะฉะนั้นเรา copy 3ต้นนี้ก่อนครับมาที่ระดับ ดินเดิมครับ คลิกที่ตัวมันเลือกคำสั่ง copy วาง โอเค แล้วเดี๋ยวเรา copy ตัวนี้ไปใหม่ครับ แล้วเอาไปแก้เอาครับ ตัวนี้ต้องแก้ความสูงนิดนึงครับเห็นไหม ของเดิมเป็นระดับหลังเสเล็ก ก็เปลี่ยนเป็นระดับหลังเสใหญ่ เราไปเช็คดูครับ เห็นไหมมันจะสูงเหมือนกัน ทีนี้เราก็ copy ครับ เพื่อความรวดเร็วเราก็ ครอบนี้ก็ได้ครับ Copy จับปาคิดลาย วาง วางแบบนี้ ส่วนเสาต้นหลัง เดี๋ยวเราค่อยว่ากันก็ได้ครับ เพราะว่ามันจะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเอาไว้ทีหลังก็ได้ครับ จะทำไปเลย ไปดูก่อนแป๊บนึง อ๋อทำไปเลยก็ได้ครับมันเท่ากัน เท่ากับต้นหลังเนี่ยให้ต้นหน้ากับต้นหลังเท่ากันนะเดี๋ยวเราก๊อป3ต้นนี้ครับเอาไปไว้ข้างหลังบ้านครับ ข้อแบบนี้ครับซ้ายมาขวา Copy มันก็ต่างกันแค่ตรงไม่มี ระดับจะผิดนะครับ ตำแหน่งผิดแล้วก็แบบนี้ก็ได้ครับ Copy จับกึ่งกลางครับ แล้วก็วาง เบี้ยวอยู่ก็ มูฟก็ได้ครับ แล้วก็ Copy อีกครั้งหนึ่ง โอเคกลับไปเช็คที่ 3D มาแล้วครับเห็นไหมครับ ทีนี้การใส่คาน ที่พื้นนะครับ เราก็มาที่ตัวไหน คานพื้นมาถึงตัวนี้นะครับนี่ที่เราจิ้มอยู่ โอเคไปที่ตัว ระดับ ดินเดิมครับ ที่คนไฟล์นะ ระดับดินเดิม แล้วก็ไปเลือกคานครับ มาที่แท็บ Structure เหมือนเดิมนะการใช้คานครับเลือก beam เดี๋ยวผมดีไซน์ที่400 คูณ 200นะครับ หาครับ ตัวนี้ครับ ผมจะตั้งชื่อทุกครั้งครับ Duplicate เอาเป็น B1 แล้วกันครับ อยู่ที่เรานะครับว่าจะตั้งว่าอะไร B1 โอเคครับ เลขมันถูกอยู่แล้วนะครับ200กับ400กดโอเค แล้วเราดึงได้เลยนะครับดูวิธีการดึงนะครับจับ ซ้าย ชน ซ้ายพยายาม เป็นช่วงใครช่วงมันครับ เรียบร้อยพอดีเห็นไหมครับ บีม ดูด้านซ้ายก่อนนะครับว่าถูกหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ครับเลือกประเภทถูกแล้วค่อยดึงนะครับ สามเหลี่ยมชนสามเหลี่ยมครับ วาดต่อเนื่องได้เลยก็ได้ครับ กด Escape บอกที่หนึ่งครับแล้วก็วาดต่อเนื่องได้เลย ผมจะ Copy ดีกว่าครับ โอเค อ๋อมันเท่ากันนะสองอันนี้เราก๊อปเลยครับ คลิกที่มันกด Ctrl นะครับ จับสามเหลี่ยม เหมือน CAD เลยครับ ใครที่ใช้ CAD เป็นนี่ สบายมากครับเรียนได้เลยครับ อันนี้ก็ก๊อปครับ Copy ใช้ง่ายๆเนี่ยครับ โอเคคานตัวนี้ก็กด Escape บอกนะครับแล้วก็เลือกใหม่ กด Escape บอกทีนึงว่าตอนนี้ได้เลย แต่ถ้ากด2ทีต้องไปเลือกคำสั่งใหม่นะครับ ข้างหลังเราไม่ต้องใส่คานก็ได้ครับ ทีนี้ไปดู 3D ครับ มาแล้วครับเห็นไหมครับ ด้านหน้าดูระดับนิดนึง อ๋อสังเกตทำไมมันตกเพราะเขาเว้นพื้นไว้ให้ครับ ก็อยู่ที่เรานะครับว่าแบบเราจะเป็นยังไงนะครับแต่ถ้าผมเช็ค ตัวอย่างเนาะนิดนึง ข้างหน้ามันจะลดหลั่นระดับนิดนึงครับเห็นไหม 0.1 จากดินเร็วนะครับ ข้างในเป็น 0.2 วิธีการปรับนะครับ แต่ตรงนั้นมันคือพื้นนะครับ 0.1 ข้างหน้ามัน 0.1 เพราะนั้น คานตัวหน้ามันจะต้อง ปรับ พื้น101ครับ แล้วก็ปรับที่ ตัว ที่ 3D ก็ได้ครับ จิ้มตัวนี้ครับ ตรงเนี้ยเรา ของเดิมมันลบ150แต่ผมจะดีไซน์ที่พื้นหนา101ครับ ตรงนี้มันลบ150ก็ใส่เป็นลบ100 Enter ครับ แล้วจิ้มมัน ลบ150กด Ctrl ค้างนะครับ ลบ100นี่ ลืมแก้ ลบ100โอเคดูนี่อาจจะงงเราไปดูด้านซ้ายครับ เห็นไหมครับอันนี้คือด้านหน้าที่เราปรับระดับให้มันถูกต้องแล้ว ส่วนตัวด้านหลังนี่ยังปรับไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวเรา มันจะเหลื่อมกันประมาณ101เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องเป็น0ครับ นี่เป็น0 3D ครับ แต่ถ้าให้เลือกง่ายๆแล้วก็ ด้านซ้าย เข้าแบบนี้ได้เลยครับ ดูนะครับมันจะไปหมดเลยจะเลือกถูกเลือกหมดเลย แล้วเราก็ปรับตรงนี้ครับ เป็น0 Enter มันจะทำให้เซฟแล้วก็เซฟครับ เรียบร้อยครับด้านซ้าย ด้านขวาก็ได้ ด้านซ้าย ด้านหลัง รู้สึกระดับเราจะ แก้ตรงนี้นี่ครับอันนี้น่าจะเป็นด้าน อันนี้น่าจะเป็นด้านขวาแล้วเนี่ย เปลี่ยนเป็น แต่เวลาเปลี่ยนชื่อถ้ามันซ้ำกันไม่ยอมนะครับ ใส่ x ไปก่อนครับ นี่คือด้านขวา rename ขวา นี่คือ น่าจะด้านหลังนะด้านหน้าถูกเลยครับ ด้านหลังจะเห็นเสาสองท่อนนี้นะ rename ด้านซ้าย เห็นไหมแล้วเวลาเราทำไปโปรแกรม BIM ก็จะดีอย่างนี้แหละครับ มันลิงก์กันหมดครับ 3D เห็นไหมครับ เรียบร้อยเราใส่คาน บทนี้เราใส่คาน กับใส่เสานะครับ ก็จะประมาณนี้ครับบทนี้ครับ จะไม่ยากนะครับ เลือกประเภทให้ถูกครับเสากับคานแล้วก็ ตั้ง เลือกตรงนี้ property ถูกแล้วก็ duplicate สร้างครับแล้วก็ปรับระดับการปรับระดับก็คลิกที่ตัวมันครับนี่เป็น offset ลบตามที่เราต้องการเลยได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้อีกปัจจัยหนึ่งก็คือ ตรงนี้ครับเวลาปรับความสูงครับ ปรับความสูงตรงนี้ครับ แต่เดี๋ยวได้เจออีกแล้วครับเดี๋ยวจะได้เจอบ่อยๆครับเราก็ไป เรียนรู้อีกถัดไปก็ได้ครับเราจะชินเองนะครับมีไม่กี่คำสั่งครับในการใช้พวกนี้ไม่ยากครับ โอเคนะครับสำหรับบทนี้ก็จะ ประมาณนี้ครับสร้างเสาสร้างคาน